สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะกลับมาอ่านมังงะกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะที่มีชื่อเรื่องว่า วิวาห์ว้าวุ่นกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ส่วน เพจ ส่วนผู้แปลก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ทำไมเธอถึงต้องไปกอดกันสองต่อสอง กันกลางที่สาธารณะกันอย่างนั้น
อ่ะ ฉันไม่ใช่แฟนคุณนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำกับฉันแบบนี้นะคะ
นี่ดูเหมือนว่าเธอจะอ่อยไปทั่วเลยสินะ มาอ่อยฉันยังไม่พอ เธอนี่มันร้ายจริงๆเลยสินะ ท่านประธานมู่ครับ ผมเอารายชื่อนักเรียนที่ขอการศึกษา มาให้แล้วครับ นี่พวกคุณกำลังทำอะไรกันน่ะ
คิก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 
หัวเราะได้หัวแตกชิบหายเลยกู
ลูดี้หยางจะฆ่าฉันเพราะว่าไม่อยากให้ฉันได้การศึกษา อย่างนั้นเหรอ
ขอโทษที่มารบกวนครับเชิญต่อได้เลยครับผม
คุณชายคะ ฉันไปได้หรือยังคะ แย่แล้ว ผู้อำนวยการต้องคิดว่าฉันกับคุณโลก มีอะไรกันแน่ๆเลย
เธอออกไปได้แล้ว แล้วเธอจงจำไว้ด้วยว่าชีวิตอีกไม่นานเธอต้องแต่งงานกับลู่ชิงฮาน แล้วอย่าทำให้ตระกูล ลู่ ต้องขายหน้าเด็ดขาด
ฮ่า ลู่นี่หยางนายเป็นคนสองบุคลิกหรือยังไงกันล่ะเนี่ย เสี่ยวซีต้องขอโทษด้วยนะทุนการศึกษาของเธอต้องขอยกเลิก ด้วยล่ะเพราะเรื่องในตอนนั้นน่ะ อาจารย์คะหนูก็คัดลายมือไปแล้วนี่นา ทำไมถึงโดนปฏิเสธอีกล่ะคะ
ก็อย่างที่บอก อาจารย์ก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอก เทอมสองก็สู้ๆนะ เอ้าไอ้ห่าแม่อ่านผิด เมื่อกี้อ่านผิดเสียงก็ขอโทษทีนะครับ ปล่อยมันผ่านไปแล้วกัน
ให้ตายสิฉันจะบ้าตาย อีตาบ้าลั่วเฉินต้องอยู่เบื้องหลัง แผนโครงการแผนนี้แน่ๆไม่ว่ายังไง ฉันก็ต้องเอาทุนการศึกษา มาให้ได้เลย
วันต่อมา ออฟฟิศลู่เฉิน
ค่าเทอมของฉันและเงินของคุณปู่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็ต้องใช้เงิน ค่าเทอมของฉัน และเงินจากคุณปู่ มันต้องใช้เงินจากคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันก็จะไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาดเลย
คุณผู้หญิงคะ ไม่ทราบว่าจะติดต่อเรื่องอะไรดีคะ ถ้าผมอ่านผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ
Jet planes in the night sky with you.